สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม TTAGamer อีกแล้วนะฮะวันนี้ มาฮะวันนี้เราจะมา รีวิว ทาคุมุสะ KUBO นะฮะหรือว่า มาเตะนี่แหละเล่น KUBO ครับวันนี้ เป็น iconic moment นะฮะบอลทองเอ้ยบอลดำตัวเดียวผม นี่เลยฮะ ไปดูเลยครับ เขาว่าโกงนะตัวนี้นะ นี่ครับผมดูค่าพลังต่างๆนะฮะ มองมา boost กับทีมของเขาแล้วก็ ก็ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะดูเอานะท่านผู้ชมผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เลี้ยงบอลนะ เปิดบอลครับผม ball control ดีนะ ส่งสั้นส่งยาวส่งสั้นเก้าสี่ส่ง ยาวแปดเก้านะครับยิงจบสกอร์แปดเก้าครับผม ลูกตั้งเตะแปดหกครับ ลูกโค้งเก้าสองครับผม speed เก้าเก้า speed ต้นเก้าเก้าครับ แล้วก็ Kicking Power ฮะเก้าสี่ก็ยิงแรงพอสมควรนะยิงแรงเลยแหละ โดดไม่เท่าไหร่ครับผม นี่ก็ stat นี้เลยนะ balance เก้าเก้าฮะ stamina เก้าเจ็ดถือว่า วิ่งเข้าไปไม่มีหมด วิ่งเร็วด้วยวิ่งเหนื่อยวิ่งไม่เหนื่อยง่ายครับ มา เหมาะเลย นี่ครับส่วน skill ก็มีประมาณนี้ครับผมไปดูครับมาในระบบสี่สองสามหนึ่งนะฮะ ไปดูครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มามาดูกันครับว่าจะเจอใครนะ แรงตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับผม นี่ก็เป็นทีม boost ของKUBOนะฮะ เจอบาซ่าครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ มา นี่เลย หน้าเป้าเป็นยอกนะครับผม ซ้ายขวาปีกซ้ายขวาเป็น ปีกต่ำนะตัวนี้ผมแต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยชอบแผนนี้นะ ไม่ธรรมชาตินะผมว่า <laughs> เล่นยากแต่ก็จะลองเล่นมาเล่นครั้งแรกนะฮะ KUBO ครับผม ก็ไม่เชิงว่ารีวิวนะแต่ว่าจะจะเน้น จ่ายบอลไปให้KUBO หน่อย คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะฮะที่ผมจะมา ทำการคล้ายๆรีวิวครับผม ถ้าชอบยังไงหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะ ไปดูกันเลย
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine. These are indeed conditions for the beautiful game. The backdrop here, picturesque, idyllic.
มาครับ เริ่มเกมครับผม
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has added to a really jovial, happy mood in the stands,
มาที่ล็อบ สันครับมาที่มัตทาเดลิก เด ลิกมาข้างครับ คาฟูครับ มาที่คู โบครับ
helping to raise the level of sound by
อือหือ skill ครับ
more than a few decibels. Shirt sleeve order, very much the dress code.
ไหนว่า double touch ว่าผม ใช้ไม่ เป็นหรือเปล่าวะ
Going for goal!
จ่ายมาลูกนี้ เรียบร้อยเข้าไปเลย มัวแต่ พูด skill
Well, some of the best managers I've played for insisted on starting games as you mean to go on.
ว่ามันใช้ยังไง เรียบร้อย ครับหนึ่งศูนย์แล้วนะ
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
โอ้โห ถือว่า วิ่งเร็วนะ วิ่งเร็วอ่ะ
He really does look at it.
หนึ่งแล้ววิ่งเร็วแล้วมาแล้ว
Oh, high quality goal, lovely first touch, sumptuous second.
มาครับเอาใหม่ครับผม เร็วไปเมื่อกี้ <laughs> ผมก็ยังไม่ได้ดูเลยนะ
Well, that has certainly made things interesting.
เตะมาจ่ายมาก็วิ่งยังไม่ได้พูดเลย <laughs> มาครับผมเอาใหม่ครับอันนี้แบ็คแฮมครับแบ็คแฮมไหลมาครับ
Well, that's clearly not what he wanted to do.
ยังได้ครับไหลมาคุโบะได้ครับผมตัดเข้าในเลยขอส่องดูครับ
Tries a shot!
เรียบร้อยครับผม
That is absolutely glorious!
อือหืออย่างคม <laughs> เฮ้ย
A finish of true class!
เฮ้ยเอาการว่ะ
two nil, and they're already threatening to run riot.
อย่าง สวยนะลูกนี้ ดูอื้อหือเขาไม่ให้ดู นะ
That has brought the house down.
เอาการนะครับ
What a wonderful hit.
มาครับสองศูนย์แล้วเฮ้ย
Well, the technique generates the power in that situation, and once power is assured, any goalkeeper takes it.
ใช่หรือเปล่า <laughs> มาเราจะไม่สนสกอร์นะ แต่ส่วนใหญ่จะไปทางคุโบะมากกว่านะ
Mallorca
นะครับตะลุม
couple of goals without reply.
บอลมา
It's two nil.
รับสั้นครับ
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition...
โดนแย่งครับลูก นี้ เขาขึ้นมานะยิง
Mbappe!
ตัดได้ครับผม
Oh, that was no routine save.
ยังยังยัง สองศูนย์ครับ
Mbappe is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
จะได้เตะมุมนะ
A lovely little footballing moment.
ครับ เราสกัดได้ไปคุโบะได้ครับลูกนี้วิ่งเลยแล้วกันดูวิ่งเร็วไหม
Brings it forward.
โอเคนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลากไปยิงเลย <laughs> ได้ไหมวะ
This is quite a run, and he's not done yet.
ไป ไม่สูงไม่สูง เฮ้ยได้ โดนโดน แซะอย่างเดียวเลยเวลาได้บอล
Trion gets it away.
<laughs> ไม่ค่อยแข็งแกร่งนะ สมตัวเขาแหละตัวตัวเล็กเนาะตัวบาง ไม่ค่อยแข็งครับ
Now it's Cristiano Ronaldo.
มาเอาใหม่ครับผมพอได้บอลหน้ามาที่คิมมิกมาที่
Kimmich.
ดาวิดมาที่คริสเตียโนโรนัลโด
Cristiano Ronaldo.
โดนแซะ
Cafu shows great strength.
เป็นอย่างดีโดยคาฟู
Davis.
คืนมาที่ดาวิด
De Bruyne.
ไปให้เดบอยครับผม
Real chance!
แบตหมดนะท่านผู้ชม ผมโทษทีครับแบตหมดพอดีโอ้แบตแจ้งเตือนพอดีนะ มาครับช่วงนี้เขาบุกใหญ่เลย บุกได้ครับผมตะลุมบอล
Messi hits it!
เรียบร้อยครับไปเข้าเท้าใครวะ
Oh, taken with style!
กุกกิกกุกกิกไป
The keeper deserves some sympathy there.
ผมจังหวะแบบนี้ผมเคลียร์ไม่
He may not have seen that until too late.
ค่อยขาดนะเคลียร์ไม่ออกดู แมสซี่ครับผม ยิงไปลูกนี้จ่อๆเลยนะ
This is threatening to become a really good game.
I think they can sense a comeback here, and so can this crowd.
มากูโบใหม่ครับ
It's all systems go now.
ล็อกไปหนึ่งทีโดนชนไปไม่เป็นไรได้อยู่ เคอยู่ไหล มาลูกนี้ครับ
Chip through.
แบ็คแฮมครับผมแบ็คแฮมได้ครับ มา
Oh, that is a has a hit!
เรียบร้อยแล้วครับแบบนี้ สามหนึ่งแล้วฮะ
Two up and threatening to pull clear.
ยิงได้ก็ยิงไปก่อนนะครับผม สามหนึ่งแล้วฮะ
Lovely goal, perfect poise to set himself for the strike. His second of the game, and an eye now for the hat-trick.
ถือว่าโอเคนะฮะ KUBO นะ ผมเปิดได้นะท่านผู้ชม แต่ไม่ได้
Well, that has changed the dynamic somewhat.
ลงคลิป เอ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ผมไม่
Well, that goal should be a big game changer.
ได้เปิดรอบนี้ รอบก่อน ผมเปิดได้นะ
It's certainly been a big mood changer.
เปิดได้รอบก่อนไปแล้วคูโบ
Good idea, just poorly executed.
ตอนนั้นมี
Mbappe.
ผมมีคลิปอยู่ ผมลงคลิปไปอยู่ คลิปแรกๆของผมเลยแหละ ที่ผมได้นะ ประมาณกี่ร้อยทองวะ ผมลงคลิปไว้อยู่ เดี๋ยวไปหาดูนะท่าน ผู้ชมอื้อหือโดนเสียบลูกนี้
Mallorca have a free kick.
ถือว่าคล่องตัวพอใช้ได้นะฮะ เลี้ยงบอล
Well, he can't say now that he hasn't been warned.
โดนเสียบครับลูกนี้
Well, I think the referee
ก็ เข้าไปไล่
would have told them to rein it in or, or suffer the consequences.
ดูคลิปก่อนๆ ผมนะผมเปิด ได้ไม่รู้กี่ร้อยทองนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะ
Back to the keeper and try something new.
คืนมาครับผม แคมเบลครับ แคมเบล เออร์วินครับผม เออร์วินไหลมาลุงเบิร์กครับ
Finds himself eased off the ball.
ลุงเบิร์กโดนสกัดครับ
Complaints about that challenge, robust but fair.
อืม สกัดได้ครับ เออร์วินไหลมาลูกนี้ยก โอ้โห แปรเบาจัง เลยวะ
He's had a shot!
<laughs> ผมคิดว่าจะยิงแรงนะเมื่อกี้
Oh, what a wonderful stop!
ถ้ากดแรง กลัวโดนข้ามคานเนาะ
Yeah, I thought the keeper did well to retrieve that. They work all week on that sort of situation and reacted very well then.
ก็ ขึ้นเกมมาฝั่ง นี้นะ อืม KUBO ไม่ได้บอลเลยหลังๆ <laughs> อะไรครับนี่
Messi, it's come through.
มา KUBO ได้ โอ้โห หมด เวลา พอดี
There's the end of the first half.
<laughs> ก็เรียบร้อยนะ ครึ่งแรกครับผม
It's hard to say whether a two-goal advantage under these circumstances is decisive or not, but
ก็ถือว่าโอเคนะ KUBO โกงใช้ได้นะฮะ ถือว่าโกงโอเคเลย
so far,
พอโอเค เลยนะ
haven't really seen enough to indicate that the opposition can come out of the second half and improve to that degree.
มาครับ สามหนึ่งครับไปดู ครึ่งหลังกันนะครับ เล่นหน้า เก้าสี่ นะ
Has been a goal rest half.
เล่น เอ็ม เอฟ เก้า แปดนะฮะ
It is three one.
ไม่เป็นไร เรามาเล่นตรงนี้ ก็เล่นได้หลายตำแหน่งนะ KUBO ตัวนี้ ถือว่าสุดเลยแหละ มาครับ ครึ่งหลังครับผม
The second half gets underway.
ก็ได้ บอลนะเขาเคาะบอลนะ
It's Messi. Fernando Torres.
เคาะบอลดีวะหลังๆมา ไม่ เจอบอลเลยฮะ
Goalkeeper's ball.
มา KUBO เหมือนเดิม โขกไปหนึ่งที ไหลมาลูกนี้ ได้ครับผม พลิก สวย ไป ไม่แข็งแกร่งพอ นะท่านผู้ชมนะ
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
แต่เร็ว เรื่องเร็วเร็วอยู่นะ แทงครับ สวยลูกนี้
Cafu
ไหล เอาไปโดด
doesn't get the pass he's looking for.
ข้ามบอล อะไรครับนี่
Davis.
ก็สวนมานะ
Now it's Torres.
หลุดเลยลูกนี้ ตอ เรส
He's through, now is he in?
เข้า
Goes for it!
โอ้ยิงเลยนะ ปัดได้ครับลูกนี้
And he's there to make a great save.
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
ก็ได้ทุ่มนะท่านผู้ชม
Oh, that's not going to go down too well with his teammates.
ทุ่ม มาครับ ออกครับลูกนี้ แมสซี่ครับ
Oh, he's got a
แซะได้ครับผม
crucial block in there.
มาที่ล็อบชั่นไหลมา
Beckham
แบ็คแฮมครับ ไหลไปที่คูโบะครับ
created one goal already.
หลอกไว้ อือหือมันมีท่าเดียวเลยวะ หลอกเนี่ย
Yeah.
มาสวยลูกนี้ เอา
Now it's Torres.
<laughs> จะได้อยู่แล้ว โอ้โห อะไรครับเนี่ย
Messi.
มาแมสซี่โดนสกัดไปหนึ่งที มาที่ล็อบชั่น
Thinks one in.
ล็อบชั่นโยนมา
He's made sure that that won't get through.
หลุดไหม ไม่หลุดครับผม หลังๆคูโบะไม่ไม่ไม่ค่อยได้บอลแล้วนะ
Davis.
ไปไม่ได้แล้ว
And here's Torres.
<laughs> หมดมุกแล้วมั้ง มา เอากูขี่กูขี่อยู่ หน้ากรอบเขตโทษนี่ผมว่าไม่รอดแล้วจังหวะนี้
And here's Torres. And Messi!
นั้นว่าแล้ว
He scored!
<laughs> ตลอดเลย ผมถ้าแบบเนี้ย
Even some of the opposing fans are clapping that. You just have to appreciate it.
สอง สามนะครับผม
Well, what was notable in that, Peter, was the fact that he didn't try to blast it.
มาทำไม ตีเวลาครับเวลา ที่ล็อบชั่นครับผม
He chose placement instead and delivered a peach.
มาที่แบ็คแฮม ครับ เอาติด ได้ไหมได้ ครับคูโบครับผม
We have got ourselves a game here.
ล็อกไปหนึ่งที
Well, it was important they didn't get ahead of themselves and lose their discipline.
มา แทง สวย
This game plan could now well reward them with an equaliser.
คาฟู คาฟูเอายังไงเบียดโยน
Davis battles to win it back.
โยนไม่ ได้ ครับ เอาได้ เอาได้ไหมเอา
Chooses to go back.
ไม่จ่ายมาตัวนี้ไปจ่ายตรงนู้น ตัดได้ครับวิลล่าครับวิลล่าไหลคูโบคูโบไหลมาลูกนี้
He's got the ball, he's got the space.
พลิก ยิง
Beckham!
อือหือไม่เข้านะฮะ
That would have won it.
Beckham really thought he'd scored to settle this contest, and he's struggling to believe being denied.
จังหวะ เกมมันยังไงไม่รู้นะ ด้วยความที่แผนนี้ผมเล่นครั้งแรกแล้วก็นักเตะก็เป็นนักเตะตัวแรกๆเนาะไอทีมสปิริตมันยังไม่สู่เอ้า
Finish!
อือหือ
Oh, he's managed to miss it.
ยังว่า แหละ ที่ผมเคยบอก
Oh, and a real chance to pile on the pressure, and he'll be desperate to get another.
ก่อนๆหน้านี้เนาะ ทีมสปิริต ไม่เต็มร้อยมันเล่นยากนะท่านผู้ชม มันเล่นไม่เข้าขากันเนี่ยแคมโยนลูกนี้โขกได้ไหมไม่โดนนะฮะ เอาอะไรวะ
There's a real appetite from them to finally put this game to bed,
ชนกัน เต็มเลย อู มาเราตัดได้ฮะ
but will they?
แบ็คแฮมครับแบ็คแฮมมาที่เออร์วินเออร์วินไปที่คาฟูอืมช้าว่ะคา ฟู
And the through ball is intercepted.
อะไรยังได้ฮะ ดูดิมันวิ่งท่านผู้ชม ไม่รู้มันวิ่งอะไรของมันเยอะแยะเลยทับตำแหน่งกันเต็มเลย
And it's Cristiano Ronaldo.
โอ้เขาสวนมาลูกนี้
He's got away.
โรโรนัลโดเฮ้ย
It's Cristiano Ronaldo!
เรียบร้อยครับ เสมอนะ
Brilliant! That is brilliant!
<laughs> นำเขาก่อนอย่างดีโอ้โห
That is a gem!
เอามาตีเสมอนาที
An absolute gem!
ช่วงท้ายๆเกมนะโอ้จบเลยแบบนี้
We thought it was over!
KUBO ก็ไม่ได้บอล
It's all square once more!
<laughs> ยกมาแล้วกันลูกนี้ได้ไหม
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too.
ไม่ถึงนะยก เหนื่อยแล้วว่า นะฮะ สู้เหมือนเดิม
That was all very well drilled.
ช่วงหลังๆนี่ไม่เจอบอลเลยนะ ดู
All square again into the dying minutes.
ดู มั่วกันใหญ่เลยทีเนี้ย
Messi.
โดนอีกแล้ววะนี่มีตัดได้ครับลูกนี้ จ่ายมา เฟลิกเรียบร้อยครับผม
And that is that. What a game.
สามสามนะ นำเขาก่อน
Wonderful stuff and the right result.
อย่างอย่างแจ่มเลย
The side really deserved to lose.
นำก่อน คิดว่ายังไงสกอร์ไหลแน่นอน
Your thoughts on today's game then, Tim?
ไหลครับ ผมไหลฝั่งเขาเนาะ
Yeah, this looked the most likely outcome, but we've had a, a good variety in this game despite it being
ถ้าใคร ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เจอกันอี พีหน้าฮะ